น่ารักมากเลย ฟ้าฝนแกล้งกันเสมอ ไม่กินก็ได้ ไม่มีเงินสด มีเป็ดด้วย ดูเป็ด เมาเขามาก เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันแหละ ดิงหาม เรากำลังจะไปมหาลัย พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าช่วงเช้าอ่ะแดด ก็คิดว่าเออ น่าจะเข้าเมือง เราตื่นมาบ่ายสอง ไม่ทันแล้ว ฟ้าฝนแกล้งกันเสมอ แดดได้จากเราไปแล้ว แล้วก็มาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม ที่สำคัญคือไม่ได้เอาร่มออกมาด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงมหาลัยหรือเปล่า เพราะว่าฝนอาจจะตกก่อน มันตกแล้ว จบ อาจจะต้องกินแมคโดนัลล์ข้างหน้านี้ แล้วก็จอดร้านกาแฟ พยากรณ์อากาศบอกว่ามันไม่ตกนะ เนี่ย โอเค ที่นี่คือไต้หวันอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนแผน นี่ มองตรงนี้จะเห็นว่าแบบฝน ปล่อยๆแล้ว หลังจากที่เราตั้งหลักใหม่ด้วยการไปนั่งกินเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัลล์เสร็จปุ๊บพอออกมาฝนมันก็หยุดตกแล้ว ตอนนี้ก็เลยกำลังเดินไปมหาลัย ระหว่างทางก็จะมีของขายเรื่อยๆ ร้านต้นไม้สดใสมาก โอ เอ็ม จี ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนโซนตลาดจะมีของมาขาย แต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้ขายทั้งวัน มันหนาวมากแม่ เราจะถึงมหาลัยไหมนะ ฉันท้อเหลือเกิน อยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศา แต่ว่ามันมีลมเป็นสะพานสุดท้ายที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ ถ้าข้ามสะพานนี้ไปได้ก็จะถึงมหาลัยแหละ โอ้ยฉันหนาว ฉันหนาว นี่ น่ารักมากเลย สดใสเนาะ น่ารัก ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่เราต้องเดินข้ามไปเจิ้งต้า บรรยากาศดี มีทางให้รถวิ่ง แล้วก็มีทางให้คนเดิน มีแบบให้จักรยานปั่นได้ด้วย จะเล่าความเลิศของการอยู่ไต้หวันก็คือ ที่ห้องไม่มีฮีตเตอร์ นอนก็ไม่ค่อยอุ่นด้วย ต้องใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้น แล้วก็ห่มผ้าสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย ถามเพื่อนที่อยู่หอแบบไอเฮาส์เขาก็บอกว่าห้องนางก็ไม่มีฮีตเตอร์เหมือนกัน เอ๊ะ หรือที่นี่เขาไม่นิยมติดฮีตเตอร์ เพราะว่าไปอยู่แบบประเทศอื่นๆมาอย่างเงี้ย เขาก็จะมีฮีตเตอร์ หมดเลย อันนี้เหมือนไม่ว่าจะอยู่นอกห้องหรืออยู่ในห้องเราก็ต้องทนความหนาว คิดถึงหน้าร้อนมาก คุยกับคนที่อยู่ไทยทุกคนก็บอกว่าเออหนาวอ่ะดีแล้ว เพราะว่าเมืองไทยมันร้อนเหลือเกิน แต่อันนี้มันก็ไม่ไหวมันหนาว ตีสามตีสี่ก็ต้องสะดุ้งตื่นมาเพราะความหนาว พอลงสะพานมานะครับ มันก็จะเข้าเขตมหาลัยแหละ ถึงมหาลัยแล้วแบบฝนไม่ตก เดี๋ยวเราเดินไปห้องสมุดกันนะครับ ห้องสมุดจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน แล้วก็จะมีอยู่ประมาณแบบ สามสี่ ชั้น ข้างในก็เงียบ ห้ามใช้เสียง จะมีแบบนักศึกษามานั่งอ่านหนังสือ นั่งหลับ ส่วนมาก ส่วนมากนั่งหลับแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจอก็คือนั่งหลับจ้าถึงห้องสมุดแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะต้องเงียบ พูดไม่ได้แล้วตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็ออกมาจากห้องสมุดเป็นที่เรียบร้อย อุณหภูมิ สิบสี่ องศา พร้อมลม ลมแบบจึ้งไม่ไหว มันเงียบสงบ มี Wi-Fi ฟรี มีชาร์จแบตฟรีด้วย เรา แล้ว แล้วที่นั่งมันก็มันสบายอะ ไม่ปวดหลัง เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินนะครับ เอาจริง คือเรียนที่นี่มาแบบจะเดือนแล้วอะ ยังไม่รู้เลยว่า main gate ประตูหลักของมหาลัยอยู่ตรงไหน คือก่อนมาพีมเห็นเขารีวิว ว่าตรงเนี้ยเป็น main gate ของมหาลัย เป็นแบบประตูหลัก เออ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อาจจะเดินผ่านแล้ว แต่ว่าไม่รู้ <laughs> กำลังหาอยู่ร้านอาหารไทย เมื่อกี้ก็เดินไปแล้ว คุยกับพนักงานไม่รู้เรื่อง ก็เลยเปิด Google Translate คุยกัน สุดท้ายพิมก็เลยถามว่าใช้ ไลน์ Pay ได้ไหม คำตอบก็คือร้านรับแค่เงินสดเท่านั้น ซึ่งเป็นแบบ เป็นแบบนี้หลายร้านมากๆเลยในไต้หวันส่วนใหญ่ รับเงินสด แล้ววันนี้เรามีเงินสดอยู่ ไม่ถึงร้อยอะ ลืมกดตังค์ เราก็ว่าโอเค แบบฉันไม่มีเงินสด งั้นขอไว้มาใหม่วันหลังละกัน อยากกินอาหารไทย พอมาอยู่นี่ต้องพกเงินสดค่อนข้างตลอดเวลาเลย คือส่วนใหญ่ร้านจะไม่ค่อยรับบัตร แล้วก็หลายร้านแบบผ่าน ไลน์ Pay ไม่ได้ จะเป็นร้านใหญ่ๆ แต่ว่าเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ก็ดูเป็นร้านใหญ่นะ แต่เขาก็ไม่รับ ไลน์ Pay เหมือนกัน ไม่กินก็ได้ ไม่มีเงินสด เดี๋ยวไปหาร้านใหม่ข้างหน้า พีมยอมแล้ว ยอมพ่ายแพ้ เดี๋ยวกำลังจะไปกดตังค์ ฉันต้องมีเงินสดติดกระเป๋าบ้าง เพราะมองแล้วว่าไม่สามารถใช้ชีวิตแบบไม่มีเงินสดไปได้อีกสักวันสองวันแน่นอน มันต้องเจอสักวันที่ได้ใช้เงินสด ก็เลยจะไปกดตังค์ ตอนนี้เจอเลย กดตังค์เสร็จแล้วจ้า สองพันพอ มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยใช้น้อย อ้ายนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไรกินต่อ แต่ว่าเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าจะสั่ง Uber เพราะร้านอาหารมันเริ่มปิดแล้ว สงสัยหน้าหนาวเขาปิดเร็วมั้ง ไปอยู่ประเทศไหนมาแบบหน้าหนาวก็ทุ่มสองทุ่มกลับบ้านนอนกันหมดแล้ว มีแต่คนไทยเนี่ยแหละ ฤดูไหนก็มีของกินตลอด เออ แต่ลืมไปเมืองไทยมีแค่ฤดูร้อน เออ เมื่อกี้นะครับ ก็ไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตมา แล้วก็ได้ขนมถั่ว อันนี้มาอร่อยมาก เดี๋ยวจะไปสั่ง Uber ถึงบ้านแล้ว ไม่อุ่นเลย บ้านไม่มีฮีเตอร์ บทสรุปของการสั่งอาหารในค่ำคืนนี้ก็คือสั่ง Uber แล้วคือก็เป็นเมนูจีน แม้จะเป็นร้านอาหารไทย โอ้ย อันนี้อะไรอะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย อ่า เป็นความเผ็ด เผ็ดปานกลาง ต้องเข้าสองแอป แอปสั่งอาหาร กับแอป Google Translate เป็นการสั่งอาหารที่นานมาก มาแล้ว สิ่งแรกก็คือ ข้าวสวย อันดับที่สองคือ กลิ่นเหมือนหน่อไม้เลย ไข่เจียว หรือว่าเขาใส่หน่อไม้ มันกลิ่นเหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน และสุดท้ายก็คือส้มตำ ไม่มีปลาร้านะ ขอเถอะใส่อะไรเหม็นๆให้ฉันกินบ้าง มีกะปิ อ้าย ได้แหละ ได้แหละ ระหว่างที่รออาหารหนึ่งชั่วโมง เราทานขนมไปแล้ว อิ่มมาก นี้ก็เลยรู้สึกว่าเออ น่าจะต้องอาบน้ำ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วก็ไว้เจอกันวันต่อไป บ๊ายบายวันนี้แดดออก คือวันนี้มันเลิศมาก ต้องมาเดินตากแดด เอาฤกษ์เอาชัย แบบดีใจยิ้มไม่หุบเลย รู้สึกว่าการได้เจอแดดมันทำให้เราแบบสดชื่น มีพลัง มี energy ดูสิ สดใสมาก เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่นะครับ ซึ่งคาเฟ่ที่เราไปประจำอ่ะ มันจะเป็นแบบปิด ก็คือเป็นคาเฟ่ที่ไม่เห็นแดด แต่วันนี้มีแดดเราก็เลยจะเปลี่ยนไปคาเฟ่ใหม่ที่เป็นคาเฟ่กระจก จะได้นั่งเสพอากาศที่มันสดใสขนาดนี้ในรอบหนึ่งสัปดาห์ เปลี่ยนแผนกระทันหันจากไปนั่งทำงานในคาเฟ่มาเป็นมานั่งทำงานตากแดด พิมก็เลยตัดสินใจที่จะมาที่สวนสาธารณะเพื่อมานั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ และแสงแดดงามๆมาสังเคราะห์แสงให้มันฉ่ำปอด เดี๋ยวหาที่นั่งกันตอนนี้ก็มาถึงที่สวนสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นสวนปกติที่เราชอบมาเนี่ยแหละ มันชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไร เป็นภาษาจีน มันดีมากตรงนี้มีแบบต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นไม้ก็ช่วยบังแดดให้เรา ส่วนวิวข้างหน้าคือดีงามไม่ไหว คือชอบเวลาอยู่ต่างประเทศจะชอบมานั่งที่ park คือตอนที่อยู่เมลเบิร์นพิมก็จะมีสถานที่ประจำชื่อว่าคาวตันการ์เด้น ตอนนั้นเราก็จะแบบไปนั่งที่คาวตันพาร์คตลอด ในทุกๆวันไหนที่อากาศดีๆจะแบบไป พอมาอยู่ไต้หวันเราก็มี park เนี้ยแหละ เดี๋ยวต้องไปจำชื่อก่อนว่าที่นี่ชื่ออะไร แต่ตั้งแต่มาถึงอะส่วนใหญ่อากาศมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝนหรือไม่ก็หนาวมากฟ้าครึ้มอะไรอย่างเงี้ย วันที่มีแดดแบบอย่างวันนี้ค่อนข้างน้อย เดี๋ยวก็น่าจะเข้าสู่ช่วงของการเคลียร์งานนิดๆหน่อยๆแล้ว ไปทำงานกันก่อนกระเช้าอ่ะ กระเช้าขึ้นเขา โอ เอ็ม จี อยู่ใกล้มาก ต้องหาเวลาไปเที่ยวสักวันแล้ว โอ้ my god อยู่ใกล้มากๆเลยอ่ะ ต้องมีสักวันที่เราจะเดินไปขึ้นกระเช้าตรงนี้ เดี๋ยวจะเดินข้ามสะพานมาฝั่งมหาลัยนะครับ มหาอะไรกิน ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรกินหรือเปล่า หลังจากที่ครั้งที่แล้วอ่ะ ไม่มีเงินสด ไม่สามารถกินร้านอาหารไทยได้ วันนี้มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรให้กิน แต่มาเร็วอยู่ น่าจะมีร้านเปิดเยอะ โอเค หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินต่อมาเรื่อยๆ มาที่ตึกหอสมุดมหาลัยนะครับ ซึ่งจริงๆที่เนี่ยเขามีหลายหอสมุดมากๆเลย ห้องสมุดที่เราไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ มันก็จะเป็นอยู่ข้างในมหาลัยตรงฝั่งนู้น แต่อันเนี้ยมันอยู่อีกที่หนึ่ง น่าจะเป็นที่ใหม่ที่เพิ่งสร้างมั้ง เพราะว่าดูใหม่แล้วก็ดูแบบทันสมัย เป็นครั้งแรกเลยที่มาตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่นอกเขตมหาลัยต้องเดินมานิดหนึ่ง แล้ววันนี้เราลองเดินมาดูว่าข้างในจะเป็นยังไง แต่ว่าสวยมากบรรยากาศดีมาก แล้วก็ดูแบบทันสมัยสวยงามสุดๆ บรรยากาศรอบๆ ตรงนี้อยู่ด้านชั้นล่าง เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน นี่ใหญ่โตมาก ตรงนี้สวยมาก สวยมากจริงๆ คือเคยได้ยินเพื่อนบอกว่าสวย แต่ว่า เออ สวยจริง มีเป็ดด้วย ดูเป็ด เนี่ยเนาะ น่ารักมากเลย อลังการตะการตามาก ด้านหลังตรงนั้นก็คือตึกห้องสมุดที่ตอนแรกเราว่าจะเข้าไป แต่ว่าพอได้มาเห็นว่ามีสระน้ำแล้วก็มีวิวแบบข้างนอกที่เลิศไม่ไหวก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้ย ปังเนาะ ตอนนี้ข้างหน้ามีสองหนุ่มนั่งอยู่ อาจจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า เมาเขามาก เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันแหละดีงาม ฟิน ทำถึง ดีมาก โอบล้อมไปด้วยขุนเขา เป็นคนรักธรรมชาติ เดี๋ยวดูข้างบนกันต่อ ข้างบนจะมีความแบบบันได <laughs> คือเมื่อกี้แวบๆเข้าไปในห้องสมุดมา นั่งทำงานเพลินมาก แต่ตอนนี้เกิดเรื่องราวเกิดขึ้น หนาว วันมันแดดใช่ไหม เราก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าเราจะอยู่ยาวอะไรขนาดนี้ ก็ใส่แค่เสื้อแบบบางๆหนึ่งตัว ออกมาแป๊บเดียวคือมือเย็นหมดแล้ว แล้วถ้ายังอยู่ข้างนอกนานกว่านี้ จะไม่ไหวแน่นอน ต้องแบบ ต้องทำเวลา เดินและวิ่งเพื่อให้ได้รู้สึกเหมือนออกกำลังกาย ตอนนี้กำลังจะถึงบ้านแล้วนะครับ รอดปลอดภัยจากลมหนาว ใช้เวลาเดินประมาณ สิบห้า นาทีนิดๆประมาณนี้